นิยายเรื่อง ฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back เขียนโดย กาย สุวรรณโรจน์ แอน ลิตาพี
ตอนที่ 18 ในมือคนที่ใช่ ในมือคนที่ใช่ เศษไม้ก็กลายเป็นสิ่งล้ำค่า ในหัวใจคนที่ใช่ ความรักก็ไม่ต้องการสิ่งใดมาเติมเต็ม Can I kiss you? ผมขอจูบคุณได้ไหม คำพูดที่หลุดจากปากตนแตรทำให้วิกเตอร์นิ่งไปครู่หนึ่ง ราวกับว่าเวลาหยุดหมุนไปชั่วขณะ ดวงตาสีอ่อนของวิกเตอร์เบิกกว้างเล็กน้อย ก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะคลี่ยิ้มบางเบา รอยยิ้มนั้นไม่ได้มาจากความขบขันเย้ยหยัน แต่มันเป็นรอยยิ้มที่สะท้อนถึงความอบอุ่นความเข้าใจ และความประทับใจในความกล้าหาญที่สัมผัสได้จากคนตรงหน้า วิกเตอร์น้อมตัวเข้าไปใกล้ ราวกับต้องการให้คำตอบชัดเจนโดยไม่ต้องพูด โตนแตรนิ่งทำตัวไม่ถูก หัวใจเต้นรัวจนกลัวว่าจะช็อกหมดสติไปก่อน ความรู้สึกตื่นเต้นผสมผสานไปกับความประหม่าทำให้มือทั้งสองของเขากำแน่นอยู่ข้างลำตัว Yes ได้สิ วิกเตอร์กระซิบตอบ ริมฝีปากขยับเพียงเล็กน้อย แต่เพียงพอที่จะทำให้โตนแตรได้ยินชัดเจน โตนแตรสูดหายใจลึก ความกล้าที่ทำให้เขาถามคำถามนั้น มีมากเพียงพอที่จะทำให้เขาขยับตัวเข้าไปใกล้ วิกเตอร์เองก็โน้มตัวลงมาหา เพื่อให้ใบหน้าเราอยู่ในระดับเดียวกัน และเป็นในเวลานั้นเองที่ริมฝีปากได้แตะลงบนริมฝีปากของกันและกันอย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นอ่อนโยน แต่กลับทำให้หัวใจของโตนแตรเต้นแรงราวกับกลองที่ถูกตีไม่หยุด รสจูบแรกของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่ก็ไม่สามารถซ่อนความเงอะงะเอาไว้ได้ วิกเตอร์หัวเราะในลำคอ ก็จะถอยใบหน้าห่างออกไปเพียงไม่ถึงคืบ ดวงตาคู่เรียวสบมองคนหน้าแดงก่ำด้วยความเอ็นดู Sorry, I never kissed anyone before. ขอโทษครับ ผมไม่เคยจูบใครมาก่อน โตนแตรพูดพลางยกมือขึ้นปิดหน้าเพื่อซ่อนความเขินอาย วิกเตอร์ยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มที่ดูอบอุ่นดั่งแสงอาทิตย์ยามเช้าในหน้าหนาว It's okay. ไม่เป็นไร เขาพูดพลางจับมือโตนแตรที่ปิดหน้าไว้ แล้วค่อยๆดึงลง You did great. คุณทำได้ดีแล้ว ฝ่ามือใหญ่วางทาบลงบนหัวเขย่าเบาๆเป็นท่าทางเอ็นดูคนน่ารัก คำพูดนั้นทำให้ตัวแตรยิ้มออกมาได้ แม้ใบหน้าจะยังคงแดงก่ำเพราะเลือดสูบฉีดดีเกินไป เขารีบหันหลังให้วิกเตอร์ก่อนจะพูดเสียงเบา ขอไปดื่มน้ำก่อนนะ แล้วก็รีบก้าวออกไปโดยไม่หันกลับมามอง วิกเตอร์มองตามแผ่นหลังของโตนแตรที่รีบก้าวออกไปด้วยท่าทางเขินอายรอยยิ้มยังคงประดับอยู่บนใบหน้าหล่อความรู้สึกจากจูบนั้นยังคงอ้อยอิ่งไม่จางหายไป ทำให้เขาเผลอยกมือขึ้นสัมผัสริมฝีปากตัวเองอย่างนึกเสียดาย อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความจริงใจ หนุ่มไต้หวันหลับตาลงราวกับต้องการจดจำทุกสัมผัส ทุกจังหวะของหัวใจที่เต้นประสานกันในช่วงเวลานั้น จูบของตวนแตรอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันกลับเป็นจูบที่ดีที่สุดเท่าที่วิกเตอร์เคยสัมผัสมา เพราะมันคือความรู้สึกที่ออกมาจากใจของคนที่กล้าก้าวข้ามเส้นกั้นระหว่างเราสักที มันไม่ใช่แค่จูบแรกของเขา แต่มันคือจูบแรกที่ทำให้คนโลกส่วนตัวสูงรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักอีกครั้ง วิกเตอร์ลืมตาขึ้นเขามองไปยังประตูที่ตวนแตรเพิ่งเดินออกไป พลางยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพห้องที่เต็มไปด้วยผลงานศิลปะของคนที่ทำให้เขาใจเต้นแรง Thank you TK for being so true to yourself. I never forget it. ขอบคุณนะ TK ที่เป็นตัวของตัวเอง ผมจะไม่มีวันลืมเลย เช้าวันใหม่ที่สดใสในฤดูหนาวของเมืองแพร่ อากาศเย็นสบายชวนให้คนส่วนใหญ่ยังอยากซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่น แต่สำหรับส้มโอเช้าวันนี้กลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเธอนั่งไม่ติดที่สายตาเหลือบไปมองขวดน้ำมนต์สีใสที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ป้าหมอนิวบอกว่ามันใช้ได้แน่นอน เธอพึมพำกับตัวเองพร้อมจับขวดน้ำมนต์ขึ้นมาดูใกล้ๆดวงตาวาวโรจน์เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถ้าพี่หนานกินแล้วจะรักเราจนงหัวไม่ขึ้น รอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้าของเธอ เมื่อจินตนาการถึงภาพหนานไกลที่หันมามองเธอด้วยสายตาหลงไหล ส้มโอตาเยิ้มยิ้มกว้างอย่างหุบไม่ลง มึงนั่งยิ้มเหมือนคนบ้าอะไรอยู่เนี่ย แต่กลับมีเสียงหนึ่งดังขัดจังหวะความฝันกลางวันของเธอขึ้นมา เสียงทุ้มติดประชดดังมาจากทางประตู มาร์คเดินเข้ามายืนกอดอกสายตาจ้องมองไปยังขวดน้ำมนต์ในมือของส้มโอด้วยความสงสัย จะยุ่งนี่เรื่องสำคัญ ส้มโอรีบสะบัดหน้าหนีพร้อมยัดขวดน้ำมนต์ใส่กระเป๋าผ้าหม้อห้อมที่วางอยู่ข้างตัว ท่าทางเหมือนนักรบหญิงที่พร้อมจะออกศึก มาร์คหัวเราะขำ <laughs> มึงนี่ก็เชื่อไปหมดน้ำมนต์ป้าหมอแกจะช่วยอะไรได้จริงเหรอนี่มึงโดนป้าหลอกเอาตังค์ละมั้ง ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ส้มโอยกนิ้วชี้หน้ามาร์ค ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความจริงจังจนมาร์คต้องส่ายหัว เออไม่ลบหลู่ไม่ลบหลู่แต่มึงจะเอาน้ำมนต์นี่ไปให้พี่หนานกินยังไงวะ มาร์คถามพลางเลิกคิ้วมองท่าทางมั่นอกมั่นใจของพี่สาว เขาไม่ได้โง่นะเว้ย ส้มโอหยุดคิดครู่หนึ่งก็จะยกมือแตะคางเหมือนนักวางแผนสงคราม เดี๋ยวก็มีวิธีแหละคนอย่างกูต้องทำได้อยู่แล้ว มาร์คกลั้นหัวเราะ <laughs> กูจะรอดูเลย ว่าแผนมึงจะไปรอดแค่ไหน คำพูดของมาร์คพาให้ส้มโอวกกลับไปยังเหตุการณ์เมื่อคืนวานที่บ้านป้าหมอนิวขึ้นมา มันเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงหลังเล็กตั้งอยู่กลางชุมชนเงียบสงบ กลิ่นธูปคละคลุ้งในอากาศยิ่งเพิ่มความลึกลับให้สถานที่ ปอนแดนและส้มโอยืนอยู่หน้าบ้านท่าทางของแต่ละคนต่างกันไปปอนทำหน้าเรียบเฉยขณะที่แดนมองเพื่อนสาวที่กำลังหันซ้ายหันขวาอย่างลับๆล่อๆด้วยความไม่เข้าใจ มึงจะลับๆล่อๆไปทำไมไม่มีใครสนใจมึงหรอก แดนพูดเสียงเบาพลางผลักหลังส้มโอให้หยุดแปลก ก็ระวังไว้ก่อนเถอะ ส้มโอหันมามองค้อนใส่แล้วเดินขึ้นบันไดบ้านไปพร้อมกับทำท่าภาวนาขอให้ทุกอย่างราบรื่น <laughs> มึงหนักอกหนักใจเรื่องความฮัก อยากเจอกูอยากฮือกูช่วยกะ <laughs> เสียงหัวเราะของป้าหมอนิวดังลั่นเธอนั่งหลับตาอยู่กลางบ้าน รอยยิ้มบนใบหน้าทำให้บรรยากาศน่าขนลุก ส้มโอสะดุ้งสุดตัวเธอรีบหันไปกระซิบแดน ป้าหมอแม่นแต๊ะบ่ได้บอกอะไรเลยนะแต่รูปมดจรด ก็โถบอกจะไม่รู้ได้ไงปอนพูดเสียงเบา อีห่าปอนส้มโอสะบัดหน้าใส่แต่ไม่ลืมยกมือไหว้ป้าหมอนิวที่นั่งอยู่ ป้าหมอเจ้าน้องอยากให้ป้าช่วยกันนะเจ้าน้องฮักปี ยังไม่ทันที่ส้มโอจะพูดจบ ป้าหมอนิวก็ยกมือขึ้นให้หยุด พร้อมยื่นขวดน้ำมนต์เล็กๆให้ กูรู้กูเห็นทุกอย่างมึงเอาน้ำมนต์นี้ฮื้อมันกินห้องคาถานี้แล้วเขาจะฮักมึงจนโงหัวไม่ขึ้น <laughs> ส้มโอรับน้ำมนต์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอมองขวดน้ำมนต์ในมือเหมือนมันคือกุญแจที่จะเปลี่ยนชีวิตตนเอง ในเมื่อไม่ได้ด้วยเล่ห์เสน่ห์ร้องเล่มเกวียน ก็ขอใช้กลมนต์คาถาให้พี่หลงรักน้องก็แล้วกันโอมเพียง ส้มโอ ส้มโอ อีส้ม ไอ้ห่ามาร์คตกใจหมด ส้มโอหลุดออกมาจากความคิดตัวเองเมื่อมาร์คโบกมือผ่านพร้อมตะโกนหน้าใส่ <laughs> มึงยิ้มอะไรของมึงอีกเนี่ย มึงไม่เข้าใจหรอก ส้มโอพูดพร้อมคว้ากระเป๋าผ้าหม้อห้อมขึ้นสะพายบ่า วันนี้พี่หนานต้องกินน้ำมนต์ของกูแน่ มาร์คกลั้นหัวเราะ <laughs> กูจะรอดู มึงอย่าไปทำหน้าเพ้อเจ้อใส่พี่หนานละกัน เขาจะได้ไม่รู้ตัวเลยว่ามึงเล่นของ เล่นของบ้าอะไร กูแค่ขอให้รัก ส้มโอสะบัดหน้าหนี ก็จะรีบเดินออกไปจากบ้านด้วยท่าทางมุ่งมั่น เหมือนนักรบที่พร้อมเข้าสนามรบแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นส้มโอก็จะสู้สุดกำลังเพื่อให้พี่หนานไกลหันมารักกันให้ได้เลย สู้เว้ย ที่โรงโกรกไม้เงียบสงบยามบ่าย เสียงเลื่อยไม้ดังสม่ำเสมอ คลอเคล้ากับเสียงพูดคุยของคนงานที่ขนไม้อยู่ด้านหลัง ใกล้ๆกับพื้นที่จัดการเศษไม้ แดนกับมาร์คยังคงช่วยกันขนไม้ท่อนใหญ่ไปเรียงไว้ในโกดัง ขณะที่ปอนกำลังง่วนเกี่ยวกับการจัดการเศษไม้กองเล็ก หนานไกลยืนอยู่หน้ากองเศษไม้ ดวงตาคมกวาดมองเศษเล็กเศษน้อยที่ถูกทิ้งขว้างอย่างไร้ค่า ก็จะก้มลงหยิบมันขึ้นมาชิ้นหนึ่ง นิ้วมือหยาบกร้านลูบไล้ไปบนพื้นผิวของมันอย่างเงียบๆ เขากำลังจมอยู่ในความคิดตัวเอง ปี้เขาจะเอาเศษไม้พวกนี้ไปทำอะไรครับ เสียงใสของโตนแตรดังขึ้นในความทรงจำ หนานไกลเผลอหลุดยิ้ม เมื่อนึกถึงสีหน้าใสซื่อของน้องในวันนั้น ก็โยนทิ้ง เอาไปเผาเป็นฟืนหรืออะไรก็ได้ มันเป็นแค่เศษเล็กเศษน้อย เขาจำได้ว่าเขาตอบไปอย่างนั้น ขณะที่โตนแตรยังมองกองเศษไม้ด้วยสายตาสงสารเสียดาย เอ็นดูมันนะครับปี เฮาเอาไปทำอย่างอื่นได้ก็ คำพูดนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของหนานไกลตลอด และมันทำให้เขาไม่อาจมองเศษไม้กองนี้แบบเดิมได้อีกต่อไป เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังใกล้เข้ามา หนานไกลเงยหน้าขึ้น มองเห็นมาร์ควิ่งลิ่วเข้ามาด้วยสีหน้ากึ่งตื่นเต้น กึ่งกวนประสาท พี่หนานครับ รีบหลบไปก่อนดีไหมครับ มาร์คพูดพลางทำหน้าทำตาเหมือนกำลังปกปิดความลับอะไรบางอย่าง หนานไกลเลิกคิ้วขึ้นอย่างงุนงง จะให้พี่หลบทำไม ใครจะมา มาร์คยิ้มเจ้าเล่ห์ เดี๋ยวก็รู้ครับ ผมว่าไปนั่งที่โต๊ะทำงานก่อนดีกว่านะพี่ อีมาร์ค เสียงตวาดดังขึ้นจากหน้าประตูโรงไม้ หนานไกลหันไปมองอย่างตกใจ เห็นส้มโอในชุดผ้าซิ่นสีชมพูอ่อน เดินเข้ามาด้วยท่าทางสง่างาม แต่สีหน้าและสายตาที่มองไปทางมาร์คกลับไม่ต่างจากพายุสายฟ้า มาร์ครีบหันหลังวิ่งหนีไปทันทีขณะที่ส้มโอหันกลับมาส่งยิ้มละมุนให้หนานไกลอย่างรวดเร็ว พี่หนานจ๋า ส้มโอมาเที่ยวหา น้ำเสียงหวานปนเอาอกเอาใจถูกส่งมาพร้อมกับท่าทางร่าเริงเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ มามีอะไรหรือเปล่า หนานไกลเอ่ยถาม หัวใจของเขาเหมือนโดนกระตุกเบาๆเมื่อเห็นใบหน้ายิ้มแย้มของส้มโอ ภาพเมื่อคืนวันปล่อยโคมลอยผุดขึ้นมาในความทรงจำ และคำพูดสุดท้ายที่เธอเอ่ยทิ้งไว้ยังคงดังก้องในหัว ปิ่นหนานเจ้า ส้มโอรู้มาตั้งนานแล้วว่าในใจของปิ่นหนานมีแต่โตนแตรแต่ส้มโอก็ยังอยากรอ คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจแต่กลับทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในใจหนานไกลทั้งความรู้สึกผิดและความกลัวที่จะทำร้ายจิตใจของเธอซ้ำอีก เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ไม่อาจมอบความรักให้ได้แบบที่ส้มโอต้องการ คนคิดหนักสูดลมหายใจลึก กลบเกลื่อนความรู้สึกสับสนในใจก็จะเอ่ยปากถามอีกครั้ง มีธุระอะไรหรือเปล่า ก็แค่แวะมาดูพี่หนานทำงานนะเจ้า ส้มโอพูดพร้อมปลายตามองเศษไม้ในมือของหนานไกล นี่กำลังทำอะไรอยู่หรือ ก็ หนานไกลชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะตอบ เศษไม้ที่เหลือจากงานน่ะ พี่ลองเอามาคัดๆดูว่าจะใช้ทำอะไรได้บ้าง อุ๊ย ปิ่นหนานนี่ขยันจังเลยนะเจ้า ส้มโอยิ้มหวานสายตาของเธอจับจ้องที่ใบหน้าของเขาอย่างไม่อาจละสายตาขณะที่หนานไกลยังคงง่วนอยู่กับเศษไม้ตรงหน้า ด้านหลังโลงไม้แดนและปอนที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่ห่างๆ ถอนหายใจพร้อมกันเมื่อเห็นมาร์ควิ่งหนีไป ทิ้งให้หนานไกลต้องรับมือกับส้มโอเพียงลำพัง ปอนหัวเราะเบาๆขณะกอดอกพิงกำแพงไม้ <laughs> ดูสิ พี่ส้มโอเล่นใหญ่ตลอดแต่อย่างว่าละคนจริงเขาต้องสู้ แนนพยักหน้ารับสายตาจับจ้องไปที่หนานไกลและส้มโอ หนานไกลก็นิ่งเหมือนเดิมเขาพูดเสียงเรียบพลางหยิบเศษไม้ชิ้นเล็กขึ้นมาหมุนเล่นในมือ จะนิ่งยังไงก็ต้องมีสะเทือนบ้างละมั้ง ไม่งั้นคงไม่ไปปล่อยโคมกับส้มโอหรอก ปอนยิ้มแย่ก็จะหันมามองแดน แต่พี่ ผมว่ามันมีเรื่องอื่นสะเทือนใจพี่หนานมากกว่านะ แดนเลิกคิ้วหันไปมองปอนด้วยแววตาที่แฝงความสงสัย หมายความว่ายังไง ปอนยักไหล่ท่าทางมันรู้มากแต่ไม่พูด เดี๋ยวก็รู้เองละ ขณะนั้นเองมาร์คที่วิ่งหนีไปเมื่อครู่ก็กลับมาด้วยท่าทางหอบแหกๆไอพี่แดนไอพร เขากระซิบเรียกชื่อคนทั้งสองขณะย่องเข้ามาสมทบ ก่อนหันควับไปมองค้อนคนที่ยืนหัวเราะกันจนตัวงอ พี่แดนจัดการไอ้ปอนให้มันหยุดขำผมที มึงขำทำไมวะ แดนถามพลางมองหน้าปอนตาดุ <laughs> ปอนกลั้นขำไม่อยู่ยังคงหัวเราะหน้าตาเหมือนเจ๊กไฟไหม้ก้นของมาร์ค มึงกลัวพี่ส้มโอขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูไม่ได้กลัวเว้ยแค่รำคาญเสียงมัน แดนมองทั้งสองคนสลับกันแล้วส่ายหัว พวกมึงนี่ว่างมากสินะ แล้วพี่ล่ะว่างหรือเปล่า มาร์คหันมาหาแดนทันทีพลางยื่นหน้าเข้าไปใกล้จนแดนต้องถอยหลังหนี มึงจะถามอะไรอีก ไอ้มาร์คนี่มันไม่เลือกเสี่ยวจริงๆนะพี่แดน เสือก มาร์คหันไปยักคิ้วให้ปอนไม่สนใจคำพูดของมัน ก่อนกลับมาส่งสายตาเจ้าชู้ให้แดน ก็ถ้าพี่ว่างผมขอยืมไปอยู่บ้านได้ปะล่ะ ผมด้วยส้นตีนสิไอ้ปอน พอเลยพวกมึง แดนถอนหายใจเหนื่อยหน่าย มือยังหมุนเศษไม้เล่นพลางหันไปตอบเสียงเรียบ กูชอบอยู่วัดพวกมึงนี่ขยันหาเรื่องเล่นกันเหลือเกิน บ้านรวยมากมั้งชวนกูไปอยู่ มาร์คและปอนหัวเราะร่วนพร้อมกันก็จะเดินตามแดนไปยังมุมที่หนานไกลและส้มโอยืนอยู่ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของทั้งสองยังคงไม่จางหายขณะที่แดนแซงทำเป็นไม่สนใจแต่ในใจลึกๆก็อดไม่ได้ที่จะคิดคำพูดหยอกเอิ้นของมาร์คและปอน ไอเด็กแสบพวกนี้นี่เดี๋ยวจับย่างกินให้หมดเลย ส้มโอยังคงยืนคุยกับหนานไกลอย่างออกรส ท่าทางสดใสร่าเริงเหมือนทุกครั้งที่ได้เจอเขา แต่แววตาของเธอกลับหม่นแสงลงไปกว่าปกติที่เป็นมากซึ่งหนานไกลก็พอจะมองออก พี่หนานเจ้าส้มโอช่วยได้นะ เธอพูดน้ำเสียงกระตือรือร้นขยับตัวเข้าไปใกล้พร้อมกับยื่นมือจะหยิบเศษไม้จากมือของหนานไกล ไม่เป็นไร ส้มโอดูแลตัวเองดีกว่า หนานไกลตอบเสียงนุ่มพยายามรักษาระยะห่างเอาไว้ ท่าทางของเขาเหมือนจะหลีกเลี่ยงโดยไม่ให้เธอรู้สึกเสียใจ มาร์คที่ยืนมองอยู่ไกลขยับเข้าไปใกล้ปอนพลางกระซิบขบขันกูบอกแล้วพี่หนานก็เหมือนเศษไม้แข็งแรงแต่เปราะบาง จริง ปอนหัวเราะ <laughs> เข้าใจที่มาร์คพูดดี เศษไม้น่ะเอามาประดิษฐ์เป็นอย่างอื่นได้ตามใจชอบแต่ความรักอ่ะมึงเลือกรูปแบบเองไม่ได้หรอก เออจริงว่ะ มาร์คพยักหน้าเห็นด้วยขยับตัวเบียดไหล่ปอนเบาๆแล้วพูดเสริม แต่ถ้าเลือกได้กูว่าพี่หนานคงไม่เลือกพี่กูอยู่ดี มึงก็แรงไม่พัก ปอนหันไปมองมาร์คแล้วหัวเราะชอบใจในคำตอบที่เขาเองก็เห็นด้วย ก่อนทั้งคู่จะมองกลับไปยังหนานไกลและส้มโอที่ยังคงยืนอยู่ด้วยกัน โดยที่แต่ละคนต่างมีความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่ในใจ ผิดคู่ผิดฝาไปหมด สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับเย้ ให้เสียงภาคโดยน้องไก่